สวัสดีค่ะ เจ เค โน มาแนะนำบ้านมือสองให้ทุกท่านได้เลือกชมกันนะคะ บ้านมือสองสไตล์บ้านสวนนะคะ ตอนนี้ก็สไตล์บ้านสวนกำลังมาแรงกันเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน แปลงนี้นะคะอยู่ใกล้เมืองค่ะ เดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ท่านใดที่เบื่อความวุ่นวายแล้วนะคะ อยากมาใช้ชีวิตบ้านสวนนะคะ แปลงนี้เลยค่ะ แปลงกำลังพอเหมาะ บ้านสวนพร้อมที่ดินขนาดหนึ่งไร่หนึ่งงาน ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านบุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตรนะคะ มีพิกัดของแปลงอยู่ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ เป็นบ้านไม้ ครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องเก็บของ และหนึ่งจอดรถค่ะ มีของแถมให้ด้วยนะคะ ก็คือจะมีเครื่องปรับอากาศ สอง เครื่องนะคะ มีสวนผลไม้ให้นะคะ ทั้งน้อยหน่าและมะปราง ซึ่งสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วค่ะ ราคาบ้านหลังนี้นะคะ หนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะ เจ้าของจ่ายค่าโอนให้เองนะคะ อยู่ห่างจากตัวเมือง เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร อยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัด ห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้วัดบึงตะโกน หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้ตลาดย่านเก่าวังกด หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะ อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ที่ดินโฉนดนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดนัดชมแปลงจริงติดต่อผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ เข้าไปรับชมรายละเอียดของที่ดินที่ใต้คลิปนี้ก่อนเพื่อประกอบการตัดสินใจ ถูกใจยังไงนัดหมายเข้าชมแปลงจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ เจ เค โน เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ เจ เค โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ